ไอโยนอีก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 โอ้ย โยนโยนเนี่ยเอ้ยโยนสิโยน โยนข้างในโยนข้างใน เป็ดเจ็บ โยนโยนสูง
มามายัน
<laughs>
ดอดเด็ด
ขอบคุณค่ะป้าจ๋ายังคะ ขอบคุณค่ะแล้วได้ไง สวัสดีค่ะก่อนเร็ว บอกป้าจ๋าค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดดังๆสิลูก แม่อย่าเอานิ้วเข้าปากค่ะ
วิว
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ ปิ๊งปิ๊ง <laughs>